กราบสวัสดีนะครับป้าไปนางแล้วป้านาปู่ย่าตายายทั้งหลายทุกคนโอเควันนี้ยังไงก็อยู่กับจิ๊บคนหล่อคนเดิมคนดีคนนี้แน่นอนนะเองทุกคนยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกรุกกิ๊กกรุกกิ๊กให้กับจิ๊บกันด้วยละกันนะจ๊ะป้าไปนางซึกซึกข้าโอเควันนี้จัดไปนะอยู่กับเกม Queen of Bounty สาวสวยสาวจะดีโอ้โหทุกคนเปิดหัวมากดไปไม้แรกจัดไปที่เทอร์โบทุน100 บาทเริ่มต้นที่ไม้10 บาทแรกของเราโอ้โหเข้าโบนัสทันทีทั้งตาเห็นเลยเพื่อนทุกคนโอ้โหมาดอกเมื่อกี้โอ้โหแล้วเพจที่เพจทางกับสาวสวยจนสลายใจดีของเราโอ้โหมา combo กันไม่หยุดไม่หย่อนไม่หวั่นไหวโอ้ตอนนี้ซัดไปที่483 บาทรวมของเก่าที่มีก็เป็น573 บาทแล้วทุกคนโอ้โหเรามันจะดวงดีดวงแก้ววรกูวรฟักวัดฟักเกอร์กันสักขนาดนี้ทุกคนโอ้โหเลยเหลืออยู่8ไม้เท่านั้นนะทุกคนโอเคมาสาวสวยมาอีกแล้วทุกคนเฮ้ยเกินไปโอ้โหอะไรมันจะโป๊ะเชะเดโป๊ะโดโป๊ะชะกันสักขนาดนี้ทุกคนโอ้โห นี่เป็นไงนะจ๊ะเทคนิควิธีแบบนี้นะเพื่อนทุกคนถ้าเห็นแล้วแบบชื่นชอบและอยากลองเล่นก็จัดไปเพื่อนทุกคนจบเกมนี้ก็ลองนำไปเล่นดูได้นะจ๊ะจบคลิปไม่ห่วงนะเพื่อนทุกคนโอเคเข้าโบนัสรอบนี้ได้กำไรมาสุทธิอยู่ที่682นะจัดไปนะเพื่อนทุกคนโอเคมาขออนุญาตทำการปรับมาไปที่20 บาทแล้วกันรู้กันต่อดีกว่าโอเคมาจังหวะนี้มาเก็บที่เก็บทาง30 บาทรู้เรื่องกับเบื้องราวกันเลยทีเดียวเพื่อนทุกคนโอเคนี่แผนที่ไปทางยังพอได้อยู่10 บาทจัดไปดีจังหวะนี้โอ้โหสวยงามรามแท้และเตลิกันแน่นอนมา53 บาทจัดไปโอ้โหริกู้ที่สุดเลยแล้วกันทุกคน มา10 บาทจัดมาดิจังหวะนี้โอเคตัวคิวยังพอได้อยู่แล้วไง3 บาทจัดไปนะทุกคนโอ้โหมันอาจจะรวดเร็วได้โชว์โอ้โหมาดิจังหวะนี้นะ อย่าลืมกดเทอร์โบนะจ้าเพื่อเพิ่มความเสียสันในการเล่นแบบเป็นไงรวดเร็วทันใจแล้วกันทุกคนโอเค241 บาทจัดมาแล้วทุกคน โอ้อะไรมันจะแก้วกันสักขนาดนี้โอเคมาตัวเองได้อยู่5 บาทจัดไปนี่ตัวเคมาต่อโอ้โหพ่วงตัวคิวมาด้วยสวยงามรามแท้และถึงกันแน่นอนโอ้โหแล้วจังหวะนี้ปืนคู่200มาต่อดีเย็ดเคตัวเคมาต่อโอ้โห75 บาทแล้วมันทุกคนโอ้ยนิดเดียวจะ 1,000 อยู่แล้วโอเคนะ อะไรมันจะดวงดีดวงแก้ววรกุดกันสักขนาดนี้มันทุกคนโอเคตัวเอมาดิโอ้จัดไปสวยงามมาตัวไอมาต่อทุกคน โอ้โหเรามันจะคอมโบคอมจอยกันสักขนาดนะทุกคนโอเคมา15 บาทจัดไปบริกูดที่สุดนี่24 บาทจัดมาโอเคตัวเองได้อยู่แล้วกันทุกคนโอ้โหเสียดายนะทุกคนตัวเอตรงนี้น่าจะได้เป็นปืนคู่แล้วกันนะโอเคแต่ตอนนี้กำไรของเราขึ้นไปอยู่ที่ 1,699 เอ้ย 1,069 แล้วนะทุกคนโอเคคนนี้ทำการปรับไปที่40 บาทแล้วเล่นกันต่อเลยกันนะจ๊ะ โอ้โหวันนี้ดวงโคตรดีนะบอกเลยนะทุกคนโอ้โหจุ๊บจิ๊บเล่นมาตั้งนานไม่เคยจะดวงดีอะไรสักขนาดนี้เพื่อนๆทุกคนคิดดู โอ้ยดวงมันดีขนาดไหนได้เข้าโบนัสอีกรอบแล้วทุกคนโอ้โหอะไรมันจะดวงดีดวงแจ๋ววรกู้กันสักขนาดนี้ โอ้โหเกินไปเกินไปอะไรมันจะชัยโยโหหิ้วกันสักขนาดนี้ทุกคนโอเค144 บาทจัดมานะทุกคนแก้ววรกู้ motherfucker ที่สุดแล้วทุกคนอีก5ไม้ที่เหลือดูซิว่าจะมีดวงแก้วดวงวาสนาได้กำไรมากกว่านี้หรือไม่ละกันนะทุกคนโอเคมาจังหวะนี้แผนที่ไปทางของเรา120 บาทจัดไป very good ที่สุด90 บาทจัดมา โอเคยังเกลืออยู่โอ้โหเข้าโบนัสอีกแล้วโอ้โหเข้าโบนัสได้โบนัสด้วยนะทุกคนโอ้เรามันจะดวงดีกันสักขนาดนี้มา9ไม้จัดไปโอ้เลย8ไม้จัดมาโอเคมายังพอได้อยู่โอเคโอ้มาเท่านะกระไรแม่มากำไรของเราต้องเข้าแล้วล่ะทุกคนจังหวะนี้โอ้โห อย่าเกลือกันไปมากกว่านี้นะครับทุกคนอีกเลย5ไม้นะมาโอ้โหเอ้ยเฮ้ยใจเย็นสิมาให้กำไรกับจิ๊บๆหน่อยโอเคแบบนี้ก็พอแต่ กินกล่อมไม่ดีจังหวะนี้ 2,757 บาทเอ้ย53 บาทนะทุกคนโอ้โห 1,000 กว่าบาทจัดไปเย็ดเค 1,224 บาทนะทุกคน โอ้โหเป็นการเข้าพนันที่แบบคุ้มค่าที่สุดแล้วทุกคนตั้งแต่เล่นมาเนี่ยโอ้โหเฮ้ยยังไงยังพอมีโอกาสได้โอ้โหมาอีกชิ้นเดียวตอนนั้นเอ้ยยะ โอเคเพื่อนๆทุกคนนะได้กำไรขนาดนี้ก็ดีขนาดนี้ก็ไม่ได้ร้อยแล้วกันทุกคนจัดไปนะมาเราไปลุ้นกันต่อดีกว่านะจ๊ะตอนนี้จุ๊บจิ๊บคนนี้ต้องการประมาณไปที่80 บาทเล่นไงต่อโอ้โหไม่ใช่จะ 3,000 ไปเลยเหรอ คิดว่าจะให้ 3,000 สักหน่อยเอาโอเค 3,000 เลยเพื่อนทุกคนโอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะ400 บาทจัดมา confirm จัดไปเบ๊ะโอ้โห โอ้ยวันนี้กำไรของจุ๊บจิ๊บนี่น่าจะแบบเปล่งปลั่งเบิกบานกันเลยทีเดียวมันทุกคนโอเคจัดไป 3,877 บาทแล้วนะตอนจ้าตอนนี้นะเพื่อนทุกคน24 บาทจัดมาโอเคมานี่ยังพอได้ตัวเออยู่60 บาทจัดไปโอ้ยปืนคู่ของเรามันรู้เรื่องกับเบื้องราวจริงๆเลยเพื่อนทุกคนโอ้ 4,200 แล้วจ้าโอ้โหอะไรมันจะแบบแม่จ้าแม่จ๋า โอ้ยดวงโคตรดีเลยเพื่อนทุกคน228 บาทโอ้บอกเลยว่าแก้วริกู motherfucker ที่สุดเลยแล้วกันทุกคนโอเคมาตัวเองพอได้อยู่ได้ไงต่อโอ้โห30 บาทจัดไปรักษาทุกโรคก็ได้นะทุกคนโอเคมาจังหวะนี้โอ้โหเกลือยังยาวๆเลยเพื่อนทุกคนโอ้แผนที่ไปทางมาดีช่วยชีวิตจุ๊บจิ๊บยังพอได้อยู่เพื่อนทุกคน นะฮะวันนี้กำไรหลักหมื่นก็เพียงพอแล้วละกันทุกคนโอเคนะขอดูซิว่าจะไปจบยี่ที่กำไรเท่าไหร่นะทุกคน โอ้ช่วงที่มัน combo ต่อเนื่องโอ้โหเย็ดเคมา scatter ของเรามาต่อแล้ว12หมุนฟรีไปดิเย็ดเค โอ้โห โคตรโหดอะบอกเลยโอ้โหอะไรมันจะแบบแจ๋วกันสักขนาดนี้ทุกคน มาดิจังหวะนี้โอ้ย2034ทุกคนโอ้โห โอ้โหมาเหลืออีก5ไม้แล้วกันที่เหลือโอเคมา 5,000 เกิน 5,000 ไปแล้วตอนนี้ 6,061 บาทแล้วละกันทุกคน 1,440 บาทนะจัดไปมาโอ้โหยังพอได้อยู่แล้วไงต่อ จะให้มัน combo คอมจอยส์กันมากกว่านี้แล้วกันมันทุกคนโอเคโอ้แต่มันได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะโอเคมาเองพอมาต่อแล้วไงโอ้โหเสียดาย โอ้ถ้าเป็นตัวเคแล้วก็โอ้โหลายอย่างสวยโอ้โหได้กำไรรอบนี้อยู่ที่ 4,114 บาทแล้วกันทุกคนนะ บอกเลยนะว่าแก้วที่สุดโอ้โหอะไรไงปรับไม้200ทันทีทันตาเห็นได้เอเต็มช่องไปเลยทุกคนโอ้โหอะไรมันจะดวงดีดวงแก้วกันสักขนาดนี้โอ้โห โอ้ยคลิปนี้กันทาง 16,000 เลยทุกคนโอ้โหแล้วได้เข้าดอกเมื่อกี้ 1,970 บาท โอ้ยปรับไม้กันต่อดีครับรออะไรอยู่แล้วโอ้โหนิดเดียวโอ้โหนิดเดียวเท่านั้นนะทุกคนมา super mega win นะโอ้โหสวยจัดเลยบอกเลยจังหวะนี้มาขออนุญาตทำการปรับไม้ไปที่400 บาทแล้วกันโอ้โห40 บาทยังจะมาอยู่มันเกินมาตั้งนานแล้วกันมันขันโอเคนะโอ้โหเทคนิควิธีการนี้ไม่คิดไม่หวงไม่อะไรทั้งนั้นนะทุกคนถ้าสนใจก็ลองนำไปเล่นดูกันได้นะจ๊ะโอเคนะหลังจากจบคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะทุกคนต้องรอดูซิว่าจะพี่จะจบที่กำไรเท่าไหร่หลักหมื่นหลักแสนต้องมาแล้วจังหวะนี้ยังไงต่อดีโอเคมาผมบอกกับใจกันไม่หยุดไม่หย่อนไม่หวั่นไหวโอเค 22,591 บาทเอ้ยอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนน่าจะคิดว่า ก็ ควรแก่ถึงเวลาแล้วล่ะที่จะเลิกเล่นแล้วกันทุกคนเพราะว่าได้กำไรตั้ง 22,591.50 สตางค์แล้วกันทุกคนนะได้กำไรขนาดนี้ก็ดีแค่ไหนดีกว่าไม่ได้อะไรนะจ๊ะเพื่อนๆขันโอเค นะฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วสนใจวิธีการประไม้และวิธีการลงทุนนะสายทุนน้อยทุนร้อยทุนน้อยต่อยหนักทุนร้อยร้อยรักอะไรเงี้ยนะฮะทุนน้อยอ่ะ นะทุนหลักร้อยอ่ะ ลองนำไปเล่นดูก็ได้นะจ๊ะเริ่มต้นที่ไม้ละ10 บาทแรกบอกเลยนะว่าจิบๆแนะนำเลย confirm จัดไปนะลองเปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนอรรถรสในการเล่นนะลองกดเทอร์โบดูก็ได้นะทุกคนมันอาจจะสนุกสนานเพิ่มขึ้นแล้วกันนะหรือถ้าชอบความแบบหนักหน่วงหรือว่าชอบความแบบเนิร์ดอะไรอย่างเงี้ยแบบอารมณ์เหมือนแบบสัตว์ประเภทสล็อตอะไรเงี้ยค่อยๆเดินไปเรื่อยๆแต่ก็ได้กำไรอ่ะลองดูกันได้ไม่ว่ากันนะจ๊ะโอเคยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งกรุงกริ๊งกริ๊งให้กับจิ๊บจิ๊บกันด้วยเด้อเพื่อเป็นนาสกสกอน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับสาวโซจนสลัดจะดีของเราและจิ๊บจิ๊บกันละกันเด้อเพื่อนเด็กก็ต้องขออนุญาตกราบลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับสกอนบายและเบบี้โจโจ แล้วเจอกันนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนโอ้โหนี่ทำไม่ได้เก็บที่เก็บทางแล้วก็ กำไรคงไม่ได้ขนาดนี้ครับเขา